สวัสดีครับคุณผู้ชมแมวต้องเปิดแบบวันปีใหม่ สวัสดีวันปีใหม่พาเฮียวให้เวลาหนทางชื่อชอเฮวสมัติวันปีใหม่ลมมันได้กินขนมอร่อยกันไป สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันคลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยครับทุกคน ผมจะมาทำการแจกสเก็ตบอร์ดชุดประกอบพร้อมเล่นครับทุกคน เนื่องจากใกล้วันปีใหม่แล้วนะครับ ผมก็อยากจะมีอะไรแจกให้กับแฟนคลับของผมบ้างนะครับ แล้วผมก็ไปอ้อนวอนกับทาง S Project นะครับทุกคน พี่ครับผมขอเซตประกอบพร้อมเล่นสักเซตได้ไหมครับ จะไปแจกให้กับแฟนคลับบ้างครับพี่ ซึ่งทาง S Project นะครับก็ยินดีที่จะสปอนเซอร์ให้กับแฟนคลับของผมนะครับคุณผู้ชมปรบมืออีกรอบครับผม ชุดประกอบพร้อมเล่นที่ทาง S Project จะสปอนเซอร์ให้กับทุกคนเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมมันคือชุดนี้เว้ยปั๊บเซตใหม่ ชุดใหม่แผ่นใหม่ลายใหม่ครับทุกคน โอ้ยอยากได้อยากโดนนะครับน้องๆ มีฟ้าชมพู มีดำขาว มีม่วงดำแล้วก็มีเขียวเหลือง โอ้โห มันเท่สุดๆนะครับทุกคนครับ โอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะมาบอกกติกาว่าวิธีการที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ชุดประกอบพร้อมเล่นไปเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมผมได้จดกติกามาเป็นหนึ่งหน้ากระดาษนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านกติกาให้ฟังเพื่อนๆทุกคนอ่ะจะต้องทำยังไงบ้างนะครับกติกาง่ายๆครับทุกคนเพียงแค่ทุกคนอ่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด sub อ่ะต้องกด sub ด้วยนะครับกดแชร์คลิปนี้ไปโพสต์ลงใน Facebook นะครับเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคุณผู้ชมโพสต์ว่าทำไมถึงอยากได้สเก็ตบอร์ดแล้วก็ติดตามพี่ถาเนี่ยเพราะอะไรนะครับหลังจากที่เพื่อนๆโพสต์เสร็จแล้วนะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทางแฟนเพจ Facebook ของถาจอห์นสันนะครับย้ำนะครับแค่แฟนเพจ Facebook เท่านั้นทาง Facebook ส่วนตัวไม่รับทาง YouTube ไม่รับ IG อะไรผมไม่รับนะครับแค่แฟนเพจ Facebook ถาจอห์นสันเท่านั้นนะครับแล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะโอเคแคปมานะครับเพื่อนๆพร้อมกับพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรทิ้งไว้ให้ในแชทด้วยนะครับทำไมถึงต้องพิมพ์ไปอะครับพี่ถาพี่ถาจะมาบ้านผมเหรอไม่ใช่นะครับผมจะทำการคัดเลือกน้องๆ โดยการที่ผมอาจจะแอบส่งของไปให้เว้ยผมจะไม่บอกนะว่าเฮ้ยน้องน้องจะได้แผ่นนะเฮ้ยน้องพี่อ่านบทความน้องแล้วพี่โคตรชอบบทความน้องเลยว่ะเดี๋ยวพี่ส่งไปให้เฮ้ยผมไม่บอกเว้ยผมจะทำการส่งไปเซอร์ไพรส์ครับไม่มีการรู้ว่าใครจะได้ไม่มีการเตรียมไม่บอกอะไรทั้งนั้นคือทุกคนอ่ะมีหน้าที่รออยู่บ้านครับแล้วก็จะมีของขวัญไปส่งให้กับหน้าบ้านของเพื่อนเองนะครับเน่ซึ่งเกณฑ์การตัดสินของผมเนี่ยผมจะตัดสินโดยการที่ผมอ่ะใช้ความรู้สึกของตัวเองล้วนๆเลยนะดูการโพสต์ดูว่าบุคลิกหน้าตาเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงการพิมพ์การอะไรคือเออคือกูใช้อารมณ์ตัวเองอะและเรื่องของลายแผ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเลือกไปให้นะครับถ้าน้องเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักก็จะได้แผ่นสีชมพูไปอะไรไปน้องคนนี้แม่งดูหน้าตามึนเมาอาจจะได้เขียวเหลืองไปนะครับคุณผู้ชมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการดูลักษณะของน้องแล้วก็บุคลิกของน้องๆนะครับระยะเวลาในการส่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะส่งได้แต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาปี สองห้าหกสาม นะครับทุกคนผมไม่ขออะไรมากขอแค่ทุกคนทำตามกติกาที่ผมบอกไว้แล้วทุกคนมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับของรางวัลเป็นสเก็ตบอร์ดพร้อมเล่นหนึ่งชุดแน่นอนครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ